คันนี้สวยจริงๆครับ W124 E220 CodeC แท้นะครับ CodeC แท้ตัวประกอบนอกนะครับ สภาพสวยมากเลย ไม่รู้จะอธิบายอะไรดีนะครับ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ คันนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถกันเลยนะครับ นี่คือภาพรวม ของตัวรถนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นรถทรงดีนะครับ รถเดิมๆ standard ดูแล้วมันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์กว่ารถที่เป็นแบบอะไรอะ รถโทรมแล้วเอามาบิ้วให้สวย ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่คันนี้มันสวยเดิมๆสวยแบบ ผ่านการรักษาดูแลมาอย่างต่อเนื่องครับ มันก็เลยเป็นรถที่มันมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ ช่องไฟทรงเซิงทุกอย่างครบเลยนะ ล้อเดิมนะครับ ยางผมก็ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ 2024 ผมได้เป็นยางชุดนี้เก็บไว้นะครับ ก็เอามาใส่ แล้วก็คิ้วเคิลสันโครเมียมเนี่ยอยู่ครบสวยหมดเลยนะครับ กระจกเป็นซิกล่ารอบคันนะครับ สีเนี่ย ก็มีแบบรอยบ้างเล็กน้อยแต่ผมให้ประมาณสัก 90-95% เลยนะ ไม่ต้องไปทำแล้วนะครับทำการสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คิ้วกาบวัสดุอุปกรณ์คิ้วยงคิ้วยางอยู่ครบนะครับ รถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ผุนะครับ ซุ้มในซุ้มเนยเนี่ยไม่ผุ ลูกยางไอตัวซุ้มล้อยังอยู่เลยอะเนี่ย หายากมากครับปกติมันจะผุแล้ว ปกติมันจะผุแล้วแล้วก็คือคันนี้เจ้าของเก่าเขา พ่นกันสนิมมานะครับพ่นกันสนิมมา ใต้ท้องก็ไม่ผุนะครับ นี่ท้ายรถก็สวย ซอกก็ซอกเดิม เนี่ยขนาดเปิดท้ายรถอะกลิ่นเบนซ์ยังตีเลยอะ ซอกเดิมนะครับ สวยหมดเลย นานๆจะเจอรถสวยๆอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยฮะเชื่อผมไหม นี่คือที่ผมบอกไงว่ามันเป็นรถ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมผมเก็บงานให้แล้วนะครับทำแอร์ ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนไดชาร์จใหม่นะครับล้อเลอะทำสีให้ใหม่นะครับ ช่วงล่างเครื่องยนต์ผมว่า ดีเลยนะครับ ใช้ได้เลยเอาไปก็ ขับได้เลยนะครับเอาไปก็ขับได้เลย ถ้าเกิดว่าชอบแนวเดิมๆนะคันนี้ ผมว่าตอบโจทย์ เดี๋ยวให้ดู ฝาโปร่งภายในห้องเครื่องพูดอย่างนี้ เนี่ยคิ้วกระจกนะครับไม่มีแบบอุดซิลิโคน ผุเพอะอย่างเงี้ยไม่มี ใต้ท้องฐานแบตก็ไม่ผุนะครับ สวยเลย นี่นะครับความสวยเราไล่ดูอย่างนี้ เห็นไหมคานหน้านะครับเดิมสวยเพจอยู่ครบนี่คือเพจตัวนอกนะครับ เนี่ยคานเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่บนสีนะ สติกเกอร์อยู่บนสีนี่คือคานเดิมๆนะครับ คานเดิมๆปกติแล้วถ้าเก็บสีมาก็สติกเกอร์จะจมลงไปในสีนะครับหรือไม่ก็สติกเกอร์จะหายไปแต่ว่าเนี้ยสติกเกอร์อยู่บนสี ตีความหมายได้ว่าคานนี้เป็นคานเดิมนะครับแล้วก็ความคมของรูเนี่ยใช่หมดเลยนะครับไม่มีผุเลยนะใต้ฐานแบต ใต้ท้องเบ้าโช้ค สวย แล้วก็เนี่ยเจ้าของดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าได้ไปก็ สวยแหละ ยินดีด้วย ดูภายในกันภายในคันนี้ก็ เนี่ย ผมถามหน่อยเถอะว่ารถ30กว่าปีอ่ะ จะไปหาอย่างนี้ยังไงอ่ะมันหายากมากเลยนะ นี่คือ ได้ทุกอย่างแบบสวยเลยอ่ะสติกเกอร์ น็อตก็เดิม ซอกเดิมนะครับสอนเดิมเนี่ย เบาะเบอะระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้นะครับผม ตรวจสอบให้แล้ว นะครับแล้วก็วิทยุเป็นเบเกอร์ด้วยลายไม้ข้างในก็สวยนี่เบาะหลัง นะครับเบาะหลังก็สวย สวยอ่ะ ดี อ่ะสตาร์ทให้ดู คันนี้เรือนมาอยู่ที่ 146,000 นะครับ วิทยุเป็นเบเกอร์นะครับวิทยุเป็นเบเกอร์ เป็นเบเกอร์ ไฟเฟยติดหมดนะครับ นี่คือบางดงบางแดดนะ เนี่ยดูหลังคาดิ โอ้ยหลังคาเดิมด้วย หลังคาเดิมด้วย หลังคาเดิมป่าวะเดิม เนี่ยหลังคาเดิมผ้าเดิมนะถ้าดูไม่ผิดนะ ผ้าหลังคาเดิมนะครับ แล้วก็เอกสารของตัวรถก็ เล่มเริ่มสะอาดสะอ้านนะครับ นี่คู่มือของเบเกอร์ นะ แล้วก็คู่มือประจำรถ นี่โค้ดเบเกอร์ นี่ ไอ้พวกเนี้ยถามว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับแต่ว่าเวลามีครบแล้วมันได้ความรู้สึก ส่วนตัวแล้วขับดีด้วย ขับดีด้วยนี่ใบรับประกันตัว พ่นสีกันสนิมนะครับ ทัฟโค้ด ภาษีก็ไม่ขาดนะ ก็ ลองดูครับใครสนใจ กำลังตามหา E220 เดิมๆทรงดีๆอย่างนี้นะครับสภาพสวยๆอย่างนี้นานๆจะมีสักทีนะ ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับราคานี้นะครับผมรวมโอน เปลี่ยนชื่อให้นะครับจ่ายเงินอย่างเดียวเอารถไปใช้ได้เลยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าราคานี้นะครับจบราคานี้ผมแถมให้อย่างละกันของเหลวนะก็จะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็น้ำมันเบรก เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับไป